ทูลกระหม่อมหญิงทรงขอบใจทุกคนถวายพระพร ความห่วงใยเป็นกำลังใจอันใหญ่หลวง เมื่อวันที่ ห้า เมษายน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเจริญพระชันษา หกสิบแปด ปี ประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ได้พร้อมใจถวายพระพร ขอให้ทรงพระเกษมสำราญโดยล่าสุดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงโพสต์ภาพและข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนพระองค์ ทรงขอบใจประชาชนและองค์กรต่างๆ ที่ได้ถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ โดยทรงโพสต์ข้อความว่าขอขอบใจพวกเราทุกคนและทุกองค์กรที่ได้อวยพรวันเกิดให้ดิฉัน ความรัก ความปรารถนาดี และห่วงใยซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจอันใหญ่หลวงที่ทุกคนมอบให้ดิฉัน Thank you so very much เราจะร่วมมือร่วมใจเดินหน้าไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ